สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อบุษบา จะโนรัตน์ เป็นคนอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม วันนี้จะมาร้องเพลงในแนวจังหวะเร็วๆหน่อยนะคะ มอเตอร์ไซค์นุ่งสั้นค่ะ นั่งมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้น เรื่องของฉันมันไม่ใช่เรื่องของใคร พูดมาคนปากตะไคร้ จะบ้าหรือไรคนผีทะเล สมัยนิยมแล้วอย่า ไม่เกะกะทำให้ฉันหุ่นเก อวบอันเข้าคันโอเค คนมีเสน่ห์ก็อย่างนี้แหละนะ อยากมองเรื่องของชาวบ้าน รำคาญจริงๆพี่จ๋า ยุ่งยุ่งขอให้กุ้งยิงตา มองแล้วยิ่งว่าระวังให้ดี หนุ่มๆปากมากจริงนะ ฉันชอบอิสระเสรี อีกสองวันจะนุ่งให้สั้นกว่านี้ฉันมีของดีถึงได้กล้าโชว์ฉันมีของดีถึงได้กล้าโชว์ ขอบคุณค่ะฟังเพลงต่อไปเลยนะคะ นัดพบหน้าอำเภอค่ะ ความรักความรักเจ้าค่ะ จู่ๆก็มาไม่ทันตั้งตัวเพียงพบหน้าตาสบตา ทำไมรักมาเข้าตามืดมัว มองอะไรเขาดีไปทั่วดูจิตใจวิวไหวเต้นรัวคงจากดอกบัวคิดกลัวเสียเมื่อไร คอยเวลาเข้ามายิ้มให้ อยากให้เขาเข้ามาใกล้ๆกระซิบอะไรก็ได้ที่ใจนึกเจอ ฝากเพลงลอยลมมาผู้หอบรักมาจ้องตาเสนอ ผู้ชายหล่อเหลาคนนั้นบังเอิญพบกันที่หน้าอำเภอเธอคงจำฉันได้นะเธอ คนที่เธอจ้องตาจนเกิดเธอแอบเสนอรักไว้ที่สายตา เธอฟังเพลงแล้วจงทราบว่า คนที่เธอนะ